ฝนทำไม
Time to let the, time to let the, time to let the beat drop, baby. I'ma let you know ain't always gotta be fast. Maybe we can take it slow, don't always got.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่องอิงยังวะนะคะ ก็ใช้สอง มือนะคะ โอเคนะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะไป จัดของไปบริจาค ทุกคนวันนี้คือแบบแต่งตัวแบบ สวยๆอะนะ เดี๋ยวกล้องมันจะสั่นนิดนึงนะคะ แล้วก็มีฟังปะ อ้าวฟังหายนะคะ นี่นะคะก็ฟังค่ะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไป หาซื้อกล่องกันเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปแพ็คของกันนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ
Later.
อันนี้นะคะ ทุกคนเราก็กำลังจะเดินออกไป นี่ก็กำลังจะเดินไปซื้อกล่องนะคะ ทุกคนก็เป็นกล่องใส่ของนะกล่องใส่พัสดุนะทุกคน โอเคได้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตุ๊กตาที่เราจะเอาไปบริจาคนะทุกคนก็คือแบบมันก็มีเยอะมากๆแล้วก็มีพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เราไม่ได้ใส่แล้วนะคะ อย่างเช่นหมวกอย่างเงี้ยที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปบริจาคนะทุกคนก็ตุ๊กตาก็ยังใหม่ๆอยู่เลยอย่างเช่นไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบว่า คือมีเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเราอ่ะค่อนข้างคลั่งรักตุ๊กตาคือแบบว่าไปที่ไหนก็แบบว่าไปซื้อตุ๊กตามานะคะก็ แพ็คเสื้อเสร็จนะคะเราก็จะมาแพ็คตุ๊กตากันค่ะทุกคน ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะถ้าเกิดใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้กับช่องอิงหยังวะด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอิงก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาของไปส่งให้เด็กๆค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ